สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ คุณน้อยหนาพาเพลิน Channel นะคะ วันนี้จะพาเพลินจะพาไปไหนนะคะ วันนี้นะคะครูจะพาทุกคนแต่งหน้าไปงานแต่งค่ะ ช่วงนี้จะเห็นว่าเทศกาลงานแต่งมันเยอะใช่ไหมคะครูก็เลยลองมาแต่งหน้าไปงานแต่งนะคะ จะทุกคนแต่งหน้าไปงานแต่งกันนะคะ จะสวยแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาบำรุงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ เหมือนเดิมนะคะครูบำรุงด้วยน้ำตบนะคะ น้ำตบของโอเลนะคะ แล้วก็ตบเลยค่ะ ตบเสร็จแล้วนะคะ
ด้วยครีมบำรุงนะคะ มาต่อด้วยครีมบำรุงก่อนนะคะ จะแต่งหน้าก็ต้องทำหน้าให้มันเด้งๆนะคะ ต่อด้วยครีมบำรุงเนาะ ผู้ใช้พอนะ
นะคะครูบอกไปแล้วเนาะต่อด้วยครีมบำรุงผิวเวอร์เทิมนะคะไปค่ะ วันนี้จะขอหนาๆหน่อยนะคะ เพราะเราไปการแต่งนะคะ เราก็จะสวยนะคะ เพื่อเราจะไปถ่ายรูปสวยๆกับเจ้าสาวนะคะ
พื้นวันนี้นะคะครูจะใช้ของตัวนี้นะคะ Maybelline New York นะคะ ใช้ของ Maybelline New York นะคะ นี่นะคะครูซื้อในเซเว่นนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะแต่งแบบให้มันดูสวยดูเด้งนะคะ เพราะว่าเราจะไปงานแต่งนะคะ ก็ขอรองพื้นเยอะๆหน่อยนะคะ
นี่นะคะ จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็ปาดเลยค่ะ มือเนี่ยค่ะ มือดีที่สุดนะคะ เกลี่ย เกลี่ยเลยค่ะ นี่นะคะ จะใช้มือหรือจะใช้พัฟที่คุณมีก็ได้นะคะ พัฟนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าเรามันจะไบรท์ขึ้นอีกหนึ่งระดับเนาะ ถ้าเราไปงานแต่งนะคะ ก็หน้าเราต้องเป๊ะเนาะ หน้าเราต้องสวยนะคะ หาลางคนก็จะไปหาคู่เด้แม่นบ่ <laughs> หาลางคนก็จะไปหาเพื่อนเจ้าบ่าวอย่างนี้นะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาเพื่อได้คู่แต่งสิเนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าหน้ามันจะไบรท์ขึ้นเนาะ ถ้าเรารองพื้นนะคะ อันนี้โอเคนะคะ ของ Maybelline นะคะ Maybelline New York นะคะ อย่าลืมทาคอนะคะทุกคนค่ะ ทาคอด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าหน้ามันก็จะไบรท์ฉ่ำขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้ครูขอใช้แป้งพัฟนะคะ เพราะว่าเราไปงานแต่งเราต้องสวยเด้งนะคะ
ถ้าใครบอกว่ามันไม่เกลี่ยครูมันเกลี่ยไม่เข้าหน้าก็ใช้แบบนี้นะคะ ฟองน้ำแบบนี้เกลี่ยนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยให้มันแต่ครูว่าใช้
มือก็โอเคนะคะ นะคะ เนี่ยใช้ นี่ค่ะก็โอเคแล้วนะใช้ได้นะคะนี่นะคะก็จะหน้าเราก็จะ รอพอแล้วนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะว่าหน้าจะไบรท์ขึ้นมานะคะเตรียมที่จะแต่งหน้านะคะเพื่อไปงานแต่งเนาะนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ ชึบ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  พอหน้าเสร็จแล้วนะคะเราไปทาแป้งกันค่ะ
ครูขอใช้แป้งฝุ่นนะคะแป้งพับนะคะ ตบเลยค่ะ เราไปงานแต่ง เราต้องสวยนะคะเราก็จะ หน้าเราก็จะแบบเด้งๆหน่อยนะคะแต่ไม่หนามากนะคะ บอกแล้วว่าครูไม่ชอบแต่งหนานะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นแป้งฝุ่นเนาะแป้งไม่ใช่แป้งฝุ่นหรือแป้งแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ไม่ใช่แป้งพับนะคะ นะคะ นี่นะคะหน้าเราก็จะ เห็นไหมคะว่าน่าจะขาวเนียนแล้วนะคะ ใครชอบ หนาก็ตบหนาๆนะคะตรงบริเวณนี้ก็ ใต้ตานะคะก็ตบนะคะตบเยอะๆหน่อยนะคะ จะได้แบบ สี ไบรท์เท่ากันนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าก็พร้อมนะคะนี่ค่ะขาวแล้วนะคะ หรือใครชอบ หนากว่าครูก็ลงแป้งเพิ่มไปอีกนะคะแต่ครูขอแค่นี้เนาะ ครูไม่ชอบหนาเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้
นี่นะคะ นี่ ตบตบนะคะอย่าทำแบบนี้เนาะหลายคนคงรู้กันนะคะ ตบตบตบแบบนี้เสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามา
สีชมพูนะคะ นี่นะคะสีชมพูงานแต่งเราขอหวานๆหน่อยนะคะครูขอใช้สีชมพูนะคะ ไปเลยค่ะ ไปแต่งตากันเลยนะคะ ขอใช้สีชมพูนะคะ นี้เราจะแต่ง
เข้มๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราไปงานแต่งนะคะ ครูก็จะลงชมพูนะคะ ลงชมพูหน่อยนึง อย่ากลัวที่จะแต่งหน้า
นะคะถ้าแต่งไม่เป็นอันดับแรกครูแนะนำให้ทุกคนไปดูใน YouTube นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะคุณเลือกตามจริตที่คุณชอบคนไหนแต่งคุณก็ไปดูคนนั้นนะคะคุณจะได้แต่งหน้าเป็นนะคะครูขอ ไบรท์นะคะให้มันเข้ากัน นี่นะคะครูแต่ง ครูจะไม่แต่งเยอะนะคะสวยแต่ว่าเน้นบางนะคะเน้นบางเบาสบายสบายแต่ วันนี้ก็จะเข้มๆหน่อยนะนะคะทีนี้ เราก็ เห็นสีนี้ไหมคะเนี่ยออกเนี่ยครูจะเอามาที่หางตาหน่อยนะคะจะเป็นชมพูอ่อนๆ
นี่ค่ะชมพูอ่อนๆให้มันตัดกับชมพูเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มันจะชมพูอ่อนๆแล้วก็ตัดกับตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาเบลอหน่อยนะคะให้มัน เข้ากัน แค่นี้นะคะ นี่ออกชมพูนิดๆนะคะออกชมพูนิดๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วครูขอใช้ตัวนี้
เพื่อให้มันดู เข้มสวยขึ้นนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะคุณแต่งบ่อยๆแล้วคุณก็จะชำนาญเนาะการแต่งหน้านะคะ นี่นะคะ แต่งบ่อยก็จะชำนาญนะคะทุกคน ครูเอาแค่นี้นะครูแต่งแค่นี้นะนะคะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ตาเราก็จะชมพูฝั่งนี้ก็จะชมพูเรื่อยๆหน่อยเพราะเราเน้นที่หาง ที่ปลายนะคะแล้วครูก็
สีเงินนี้นะคะมา ทำตรง ตาวิ้งวิ้งนะคะ ตาวิ้งวิ้งตรงกลางเนาะ
นี่ ให้มันดูมีอะไรเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ครูเมื่อก่อนครูก็ทำไม่เป็นนะครูไปเห็นเขา บล็อกเกอร์หรือใครหลายๆคนนะคะเห็นไหมคะ
นี่ค่ะให้ตามันบริ้งบริ้งขึ้นมานะคะให้ตาเอาทีนี้เรามา เขียนคิ้วกันค่ะ มาเขียนคิ้วกันค่ะครูขอใช้กระจกนะคะ มาเลยค่ะ
วันนี้เราจะ เน้นความสวยกันนะคะ นี่นะคะคิ้วก็จะโก่งๆหน่อยหนึ่ง เห็นไหมคะคิ้วก็จะแบบ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อย่าไม่ต้องรีบนะคะการแต่งหน้าถ้ารีบแล้วมันสิบงามจ้านี่นะคะอันนี้เราจะคิ้วโก่งดังพันธุศรนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะมันจะหางยาวๆเลยนะคะเพราะว่า เราไปงานแต่งเราก็จะสวย สวยขึ้นมาอีก step นึง เห็นไหมคะว่าคิ้ววันนี้จะดูแบบ หางเยอะๆหน่อยนะคะเพราะเราจะไปงานแต่งที่เราก็มา blend คิ้วกันค่ะ ครูใช้ตัวนี้นะ blend นะคะ ให้มันแบบนี้นะคะขึ้นมา ให้มันเป็น ธรรมชาตินะคะแต่สวยนะคะ ไม่หนามาก นี่ค่ะตรงหัวไม่ต้อง เขียนเยอะนะคะเขียนบางๆเราจะไปเน้นที่หางคิ้วนะคะมันจะทำให้คิ้วเรา เป็นธรรมชาติไม่เป็นธรรมชาติลงโทษได้ค่ะเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะนี่แค่นี้นะคะโอ้วันนี้คิ้วหนานะไม่เป็นไรเราจะสวยนะคะถ้ามันอันนี้คุณก็เอาเนี่ยค่ะแป้งนะคะมาแตะแตะ ค่ะนี่แตะแตะแตะเดี๋ยวนี่ค่ะนี่ เสร็จแล้ว
ดั้งกันค่ะ วันนี้เราสวยเราต้อง ดั้งแมบแมบต้องมีดั้งนะคะวันนี้ดั้งแมบแมบต้องมีดั้งให้ได้ดั้งกันค่ะวันนี้ดั้งเราต้อง สันโด่งนะคะเป็น สีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะครูใช้ของอันเนี้ย ของในบิ๊กซีนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่า จะมีสันจมูกขึ้นมาทันทีแล้วมันก็จะมีสีขาวใช่ไหมคะเราก็ ไม่แพงนะคะมันแล้วแต่เรามา เก็บตกตรงคิ้วนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่วันนี้โอ้โหวันนี้คิ้วสวยเป็นพิเศษเพราะเรา จะไปงานแต่งเราต้องสวยนะจ๊ะที่ราคานี่นะคะ เห็นไหมคะว่า มันจะมีสันจมูกขึ้นมาทันทีนะคะ ทีนี้ ครูขอดัดขนตาเพราะว่าวันนี้เราเป็นวันพิเศษใช่ไหมนะคะ ดัดขนตาก่อนนะคะทุกคน อ้าวลืมเดี๋ยวครูเขียนขอบตานิดนึงนะคะ เขียนขอบตานิดนึง เพราะวันนี้เราต้องสวย ขอเขียนขอบตาขึ้นมานิดนึงนะคะนี่นะคะ
ใช้ตัวนี้ ขอใช้กระจกนะคะที่ราคา ครูจะเขียนแค่หางนะคะเพราะครู จะแต่งเบาแต่สวยอะค่ะ ขอใช้แค่หางแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็น
ไหมคะมันจะเห็นหางนิดนึง ครูเป็นคนชอบแต่งเบาๆนะคะแต่ว่าสวย ใครว่าไม่สวยเราว่าเราสวยนะคะ นี่ค่ะมันจะมีแค่นี้นะคะ นี่นะคะมีหางขึ้นมา พอดีว่าอันนี้ครูหมดพอดี <laughs> นี่ค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะมาเอาใหม่ มาดัดขนตาใหม่นะคะ ดัดจะ
จากโคนมาปลายนะคะ เสร็จแล้วก็ มาคาร่านะคะปัดมาคาร่า วันนี้เราต้องสวย นี่ค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะมีขนคิ้วยาว เอ้ยขนไม่ใช่ขนคิ้วสิค่ะ ขนตาที่ยาวขึ้น
บริงบริงเห็นไหมคะ นี่เราต้องสวยเป็นพิเศษนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตาก็จะแบบมีกิ้วขึ้นมา นี่ก็จะ อ้าวทีนี้มาปัดแก้มกันจ้า วันนี้ครูขอใช้สีชมพูเหมือนตานะคะ ชมพูมุกนะคะ
ยิ้มค่ะเวลา นี่นะคะ นี่ แค่นี้ค่ะ
นี่ สวยแล้วค่ะที่รักค่ะ ใครว่าไม่สวยเราว่าเราสวยพอ เออ นี่ นี่นะคะ ทาลิปค่ะ อันนี้ค่ะ มา ลิปขอใช้สีชมพู
ส้มนะคะ
อือหือ พร้อม พร้อมไปงานแต่งแล้วนะคะ คิ้วเป๊ะ ตาเป๊ะ จมูกเป๊ะ ปากเป๊ะ คือถ้าใครจะแบบให้มันเข้มกว่านี้ คุณก็แค่แต่งเข้มนะคะ เดี๋ยวครูขอไปทำผมก่อนนะคะ แล้วจะมาไอ้นี้ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ แต่แค่นี้ครูว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวครูขอทำผมนะคะ แล้วจะมาโชว์ว่ามันเป็นอย่างไร ผมพร้อม หน้าพร้อม ชุดพร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ ไปงานแต่งกันนะคะ สวยๆแค่นี้อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ ลุคแค่นี้คุณก็สามารถโดดเด่นได้ในงานแต่งนะคะขอให้มีความสุขกับการไปงานวิวาห์นะคะ ไปงานแต่งนะคะ ในช่วงเทศกาลเดือนนี้นะคะใครชอบนะคะ แต่งหน้าลุคนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย